สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้สินค้าเข้าใหม่เยอะเลยนะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปรวมๆให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะคะ สินค้าเข้าใหม่กลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกพานพุ่มนะคะ พุ่มเงินพุ่มทองต่างๆค่ะ แล้วก็พานขมาเครื่องทองน้อย ธูปเทียนแพขมาแบบชาววังมีหลายรุ่นหลายสีเลยนะคะ ก็อยากให้ได้รับชมกันค่ะ สามารถสั่งได้ทุกสีเลยนะคะ คลิปนี้จะอธิบายรวมๆแล้วกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงสินค้าอะไร ถ้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ดูกันที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักกันที่ไลน์ร้านนะคะ แอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์แปดเก้า หกแปดเก้า หนึ่งสี่หกห้า ค่ะ ก็ขอเริ่มต้นจากการอธิบายภาพรวมก่อนแล้วกันนะคะ พานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ มันจะเรียกเป็นเบอร์ต่างๆนะคะ เช่นเบอร์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นิ้วอย่างเงี้ยนะคะ เขาวัดตรงส่วนอ้วนสุดของตัวพุ่มนะคะ ซึ่งสมมุติว่าเป็น เก้า นิ้วนะคะ ก็คือตรงอ้วนนับจากซ้ายถึงขวาส่วนที่อ้วนที่สุดของตัวพุ่มนะคะ ในส่วนของความสูงช่างเขาก็จะทำให้สมดุลอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพานขนาดเท่าไหร่ก็ตามนะคะ มันก็จะมีความสมดุลนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของรูปแบบลวดลายการผลิตเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นพวกรุ่นแพงงานมันก็จะละเอียด ถ้าเป็นพวกรุ่นถูกมันก็จะทำง่ายขึ้น ดีเทลงานจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะ แล้วก็พานพุ่มเงินพุ่มทองถ้าโดยทั่วไป พานที่เขาใช้นะคะ จะเป็นพานทอง พานเงินแบบพลาสติกค่ะ แต่ถ้าใครต้องการความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีงบประมาณมากกว่ารุ่นพลาสติกก็สั่งได้นะคะ เป็นพานอลูมิเนียมค่ะ พานอลูมิเนียมมันก็จะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนทานสวยงามกว่า ลวดลายเด่นชัดกว่า แต่ก็มีราคาที่สูงกว่านะคะ ถ้าพูดถึงโดยทั่วๆไปพานพลาสติกจะขายดีกว่าค่ะ เพราะว่าราคามันไม่แพงค่ะ ต่อไปนะคะก็พูดถึงสินค้าพวก เอ่อ พานขมา หรือว่าเครื่องทองน้อยบ้างนะคะ ก็จะวัดกันที่ปากกว้างของพานนะคะ ว่าพานขนาดเท่าไหร่ แต่ละช่างเนี่ย สมมุติเรียกเป็นเบอร์ของแต่ละช่างมันจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นนับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของพานจะค่อนข้างแน่นอนกว่านะคะ เช่นเบอร์ สิบสี่ เซน สิบหก เซน สิบแปด เซน แบบนี้นะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ช่างบางคนอาจจะเรียกเป็นนิ้วนะคะ เช่นแบบ ห้า นิ้ว หก นิ้ว เจ็ด นิ้ว อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าช่างที่ใช้คำว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก อย่างเงี้ย ของแต่ละคนเนี่ยเขาจะไม่เท่ากันค่ะ นับเป็นเบอร์มาตรฐานแบบมาตรวัดจะได้รายละเอียดที่ชัดเจนและถูกต้องและก็แน่นอนกว่าค่ะ สำหรับท่านที่สั่งออนไลน์นะคะ ก็ฟังเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บ เวลาสั่งจะได้ได้ขนาดที่ใกล้เคียงที่ตัวเองต้องการนะคะ เพราะว่ามีหลายๆครั้งที่บางคนเข้าใจผิดว่า พานพุ่มเนี่ยวัดตรงไหน พานขมาวัดตรงไหน แล้วสั่งผิดไซส์ผิดขนาดก็มีนะคะ ดังนั้นศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยสั่งค่ะ ในส่วนของพานขมาและเครื่องทองน้อยก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่ารุ่นที่มีราคาแพงก็คือจะมีรายละเอียดงาน detail ที่เยอะ ถ้าแต่ถ้าเป็นพวกงานถูก detail งานมันก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ เช่นประเภทไอ้จับจีบเนี่ยจะแพง ถ้าเป็นปักๆดอกไม้ธรรมดาอย่างเงี้ย งานแบบดอกรักธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะถูกนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกดอกพุธอย่างเงี้ยมันก็จะแพงนะคะ รายละเอียดงานไม่เท่ากันราคาก็แตกต่างกันค่ะ ราคาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีนะคะ สามารถสั่งได้ทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีเขียวฟ้าแดงม่วงอย่างเงี้ยนะคะ ราคาเท่ากันแต่ว่า เอ่อ ต่างกันที่ดีเทลการทำงานของช่างแต่ละคนที่ทำให้ราคาต้นทุนราคาสินค้ามีความแตกต่างกันค่ะ พูดง่ายๆขึ้นอยู่กับระดับความสวยงามของสินค้านั่นเองค่ะ สินค้าพวกนี้สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ แต่ว่า บางทีของที่ร้านสต็อกไว้ มันอาจจะไม่ตรงกับสเปคที่ลูกค้าต้องการ ถ้ายังไงท่านใดที่ต้องการจะใช้สั่งล่วงหน้าให้แอดมินเช็คของก่อน ถ้ายังไงเผื่อเวลาไว้หน่อย กรณีที่ไม่มีของที่หน้าร้านจะได้สั่งช่างเขาทำ เพราะเมื่อทำเสร็จบางทีไม่ได้ส่งกันเลยก็มีนะคะ เขาต้องรอรอบรถก่อน พอรอออเดอร์จำนวนมากพอแล้วเขาถึงค่อยมาส่งค่ะ แต่ถ้าใครเร่งด่วนอย่างเงี้ย ก็บางทีต้องเสียค่าม้าด่วนนะคะ ก็คือค่ามอไซค์ลาล่ามูฟอย่างเงี้ยไปรับของมา ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกรณีเร่งด่วนก็มีนะคะ ยังไงสอบถามกันเพิ่มเติมอีกทีได้นะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็ส่งพัสดุได้ทั่วไทยไม่มีปัญหานะคะ เราก็ เอ่อ จะพันบับเบิ้ลอย่างดีค่ะ ถ้าอยู่ไม่ไกลก็เรียกรถมารับที่หน้าร้านได้นะคะ เพียงแต่เรื่องของระยะเวลาในการผลิตนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ เอ่อ แต่ละคนใช้สินค้ากันทันไม่ทันด่วนไม่ด่วนอย่างเงี้ยก็แจ้งกันอีกทีนะคะ ร้านสะพานบุญขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่น่าสนใจ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทอดกฐินเลยนะคะ เดือนตุลาคมนี้สินค้ามาใหม่จะค่อนข้างเยอะ ทั้งสินค้าทำบุญ สินค้างานกฐินงานบวชต่างๆ ช่างเขาก็จะมีออกแบบงานพิเศษต่างๆ เพิ่มขึ้นก็มีในช่วงนี้นะคะ ก็จะทยอยทยอยทำคลิปลงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้ของเข้าเยอะ ถ่ายเป็นรวมๆให้ดูแล้วกันนะคะ ดูเพิ่มเติมกันอีกทีที่หน้าเว็บไซต์ได้นะคะ มีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ อย่างแพรขมาตอนนี้มีประมาณ สิบห้า รุ่นแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าพวกพานพุ่มก็มีประมาณแบบเกือบ ยี่สิบ รุ่นได้ยังไงดูที่หน้าเว็บกันอีกทีนะคะ สมมุติว่างานชอบเราดูแล้วเราชอบงานของช่างคนไหน เราก็บอกเขาทำสีที่เราชอบได้นะคะ แต่ตัวอย่างส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ช่างทำจะเป็นสี เหลือง หรือสีเงินสีทองประมาณนี้ แต่ก็บอกช่างได้ว่าฉันจะเอาสีนั้นสีนี้อย่างเงี้ย สีม่วงสีแดงอย่างเงี้ย ช่างเขาก็ทำให้ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราปากซอย หนึ่งศูนย์เก้า ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพู ลงสถานีบางชัน เดินย้อนกลับมาที่หน้าร้าน สี่ร้อย เมตรได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ